สัจจาห้าหกสี่
สัจจะห้าหกสี่
ยี่สิบห้าตรวจสอบครับ
สัจจะห้าหกสี่ไว้ที่ห้าที่เกรดวาสี่สิบแยกบ้านนามุ่งหน้าบ้านม่วง สัจจะศูนย์แก้ไขสัจจะยี่สิบสี่เจ็ด
ขณะนี้รับแจ้งอุบัติเหตุ จักรยานยนต์ชนสุนัขนะครับผมที่เกิดเหตุบ้านม่วงมุ่งหน้า บ้านนาคำ
อาสาบ้านโคกหกหกเปลี่ยน อาสาบ้านโคกหกวสิบที่เกิดเหตุ สัจจะยี่สิบห้าศูนย์ อาสาบ้านโคกหกหกเตียง
สองชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ศูนย์
รถแปดที่เกิดเหตุรับแจ้งบาดเจ็บ สองรายหญิงหนึ่งรายชายหนึ่งราย อยู่ระหว่างตรวจสอบอาการสัจจะยี่สิบห้าหนึ่ง
สัจจาพระโคหก
อาสาบ้านโคกหกหกเจ็ด
บาดเจ็บชายบาดเจ็บถลอกตามร่างกาย เจ็บปวดที่แขนด้านซ้ายบาดเจ็บหญิง บาดเจ็บตามร่างกายครับ
วแปดเพิ่มเติมที่วสี่สิบแยกบ้านนามุ่งหน้าบ้านม่วง จักรยานชนสุนัขบาดเจ็บสองราย หญิง หนึ่งรายชายหนึ่งราย ชายบาดแผลถลอกตามร่างกายและเจ็บปวด แขนด้านซ้ายถลอกตามร่างกาย หญิง ถลอก ตามร่างกายและใบหน้าสองรายรู้สึกตัวดี สัจจะยี่สิบห้าสอง พยาบาลศูนย์หนึ่งสัจจะ
ข้อสองว่าจะ
วยี่สิบสามเจ็ด
ที่ที่เกิดเหตุ ครับปสี่เส้นทางบ้านม่วง
วยี่สิบสาม ปั๊มคาเทควสี่เส้นทาง บ้านม่วงมุ่งหน้า บ้านนา สัจจะยี่สิบห้าสอง
สัจจาแปดสิบห้าหนึ่งสี่วสิบ
วยี่สิบสาม ปั๊มคาเทควสี่เส้นทาง บ้านม่วงมุ่งหน้า บ้านนา สัจจะยี่สิบห้าสอง
สัจจาแปดสิบห้าหนึ่งสี่วสิบ
อืมเล่นไฟสูงเลย
สัจจาแปดสิบห้าหนึ่งสี่วสิบครับ
สัจจาห้าหกสี่วสิบ อืมมองไม่เห็นเลย
สัจจาแปดสิบห้าหนึ่งสี่วสิบครับ
ฮะ
ขอเป่ายาหน่อย
ข้างหลัง
เร็วๆนะเสือกกินตายยังแท้ มันจะโอ้ย เอารถจอดปิดไว้ก่อนนะพี่
สัจจาแปดสิบห้าหนึ่งสี่
อาสาแปดสิบห้าหนึ่งสี่
วสิบครับ
อาสาแปดสิบห้าหนึ่งสี่วสิบที่เหตุสัจจะยี่สิบห้าสี่
สัจจาห้าหกสี่วสิบ ส่งไม่ถึงเหรอ
สัจจาแปดสิบห้าหนึ่งห้าวสิบครับ
เบาเบาเบาลูกชาย ไปจอดด้านหน้าเลยพี่ไปจอดด้านหน้าเลยด้านหน้าไม่มีสัญญาณไฟ เจ็บสองรายเด้อ ทำไปสิ
ปากแตกไหมนี่
แตก
แตก
แตกหมดเลย
พับแขนพับแขนแขนงอได้
งอได้โอเค
พี่แขนข้างนี้ออกก่อนได้ไหมเพราะว่าข้างนี้พี่ไม่ได้เจ็บ ข้างนี้พี่เจ็บไหม
แต่ว่า
เอาออกก็ได้ครับ
พับพับได้ไหม
เอาเข้าตัวเลย เข้าตัวปวด
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เขาจะเขาจะพัน
พันเลยครับ
ล็อกไว้ล็อกไว้
มาเดี๋ยวผมพันเอง
นั้นดีกว่านั้นดีกว่าพันล็อกไว้หลุดแล้ว เจ็บเจ็บอยู่แล้วเลยขนาดนี้ไม่เจ็บยังไง
จับจับจับมือผมไม่ถึง
ไม่พี่ถ้าถ้าลุกไม่ได้มันก็พันไม่ได้ไงต้องลุกขึ้นพัน จะล็อกได้
ระวังสายหลุดนะ
รถคันไหน ล้มเองชนหมา
ตัวเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่ หมื่นสอง
เจ็บบ่พี่
ตัวเก่าพี่เท่าไหร่ โกโปรเท่าไหร่
มันก็พุ่งออกมาเลย
พอไหม ได้ เอาเน็ตบ่พี่ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวผม แต่ขาขยับได้
ขยับได้ไม่เป็นไร มาแล้วมั้ง ไงวะเห็นจะไฟไม่รู้
ไฟฉายผม อยู่ไหน ไฟฉายสีดำอยู่ไหน
ไฟฉายสีดำพี่เมื่อกี้แกถือ
ก็ไปช่วย
กระบินครับ
ไปโรงพยาบาลกระบินเลยเนาะ
ครับผม
อย่าเดินเล่นอย่าเดินเล่นเอาของมาดิเออลงมาแล้วเดินเล่นทำไมเนี่ย
ไอ้พี่โชคกำลังดังอยู่นี่
พี่โชคพี่โชค
ขยับตัวได้ไหมค่อยๆขยับตัวมา
แวนเดี๋ยวตามไปเด้อ
ตรงนี้หมูอะไร พี่ก้อนอันนี้เขตบ้านนาหมู
อ้าวไหนว่าจะกลับ
ก็ขวางอยู่กลับได้ไง ต้องให้ชนเขาอีกไหม
ไปไหนมา
ไปห้องหมอไฟมา
อ๋อจะกลับบนวะ
พอดีไปส่งหมูแล้วแล้วนั่งกินเราอยู่บ้านนายเพิ่น ดีนะเอ้ยเพิ่นยางมามาโบก ขวงเข็มท่า มีรถคันหนึ่งขี่ไปยังเร็วแล้วมาจอดอ่ะ
เออ
ผมเข้ามาเลยโอ้งงเว้ย วานโอ้
ชุดอะไรนี่
พยาบาลศูนย์หนึ่ง
ชุดอะไรนี่
โอ้ยรีบรีบ
ทั้งสองรายวันที่ห้าหรอก
ไม่รู้อะ ว่ายังไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เอ็งถ่ายเลย